Why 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 ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
why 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 why
จำไมแอนด์เดอะแก๊ง ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
กินแล้วต้องช่วยเก็บ
อ้าวเด็กๆจ๊ะอย่ามัวแต่คุยเล่นกันสิจ๊ะ รับผิดชอบอาหารในจานด้วยนะจ๊ะ
ทำไมต้องรับผิดชอบด้วยล่ะครับยาย
เอ้าต้องรับผิดชอบสิ กินอย่าให้เหลือ อาหารมีประโยชน์ทั้งนั้นน่ะ
อ๋อ ไม่ต้องห่วงครับยายแจ๋ว ดุยดุยทานไม่เคยเหลือแน่นอนครับผม
เย้ กินหมดแล้วอ่ะ ไม่มีข้าวเหลือสักเม็ดเลยครับยาย
ดุยดุยด้วยครับ อิ่มมากๆเลยครับ
อิ่มแล้ว งั้นจำไม รีบไปเตรียมหนังสือเข้าเรียนออนไลน์วิชาต่อไปก่อนนะครับยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กินเสร็จแล้วก็ต้องรีบเอาจานไปเก็บด้วยสิจ๊ะ
ทำไมต้องเก็บล่ะครับ
อ่ะนี่ไงเห็นไหม
นี่แมลงวันไงครับ
อ้าวถูกต้องจ้ะก็แมลงวันนะสิดุยดุย
แล้วมันมาได้ยังไงล่ะครับยายโอ้ยน่ารำคาญชะมัดเลยอ่ะ
โอ้ มันก็มาตอมเศษอาหารที่ส่งกลิ่นออกไปนะสิ
แล้วมันอันตรายไหมครับยาย
อันตรายสิดุยดุย แมลงวันน่ะนะเป็นพาหะนำเชื้อโรคมาสู่คนได้นะ
ทำไมถึงนำเชื้อโรคมาสู่คนได้ล่ะครับยาย
ก็แมลงวันเนี่ย เป็นสัตว์ที่ชอบไปตอมเศษอาหาร อย่างเช่นในกองขยะที่สกปรก แล้วเชื้อโรคก็ติดขามันมาด้วย พอมันมาตอมหรือเกาะที่อาหารที่ตัวเรา มันก็จะเอาเชื้อโรคมาติดด้วยไง
ยี่ งั้นเราก็ต้องรีบเอาไปเก็บเลยอ่ะ
เก็บไม่พอต้องรีบเอาไปล้างด้วยเลย จานที่เปรอะเศษอาหารจะได้ไม่ส่งกลิ่นเชื้อเชิญเจ้าแมลงวันพวกนี้
ว่าแต่ แมลงวันพวกนี้น่ะมันมาได้ยังไง แล้วเจ้าโชคหายไปไหนเนี่ยฮะโชคเอ้ยโชค โชคอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับ
แหมกินอิ่มนอนหลับจริงๆเลยนะเนี่ยฮะโอ้
โอ้ยจะมาตอมทำไมเนี่ย เฮ้ยเจ้าแมลงวันพวกนี้ มันน่ารำคาญมากที่สุดเลย
ทำไมที่ตัวโชคมีแต่แมลงวันเยอะไปหมดเลยล่ะครับ
ยายก็สงสัยอยู่เนี่ย ไหนไหนไหนมาช่วยหาแหล่งที่มาของแมลงวันหน่อยสิ เอ มาจากไหนนะ
นี่ไงครับแหล่งที่มาของแมลงวัน
ยี่จานข้าวของเมื่อวานนี่นะ
โอ้ตายแล้วทั้งจานเมื่อวานจานเมื่อเช้า แล้วก็จานเมื่อตะกี้ เจ้าโชค
โวยวายอะไรกันเนี่ย
เอ้าก็ต้องโวยวายสิเจ้าโชค กินข้าวเสร็จแล้วอะทำไมไม่เอาจานชามที่กินแล้วไปเก็บไปล้างล่ะฮะ
อ้าว ต้องเก็บด้วยเหรอ ปกติก็เห็นยายตามมาเก็บให้นี่ครับ
พวกเราก็ต้องช่วยยายเก็บด้วยสิโชค ช่วยแบ่งเบาภาระให้ยายอ่ะ
อ้าวเหรอ โชคจะไปรู้ได้ไง ปกติโชคอยู่บ้าน ปู่แหวงก็ไม่เคยบ่น กินเสร็จแล้ว ก็วางไว้จบอิ่มนอนหลับสบาย
ไม่ได้แล้วโชคเอ้ย จานชามที่กินเสร็จแล้วอะ เราก็ต้องรีบเก็บรีบล้าง
ยายบอกว่า เชื้อโรคจะเกาะตามขาของแมลงวัน แล้วมันจะมาเกาะที่ตัวเราฉะนั้น
ตัวเราก็จะมีแต่เชื้อโรค
ใช่ โชครีบเอาจานชามที่หมักหมมเนี่ย ไปเก็บไปล้างเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้งั้นโชคต้องรีบเก็บแล้ว เฮ้ย
จะโอ้ยโอ้
ยี่
นี่ไงล่ะ นอกจากจานชามที่กินเสร็จแล้วอะ จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคที่เป็นพาหะนำเชื้อโรคต่างๆมาสู่คนเราแล้วอะ จานชามที่เก็บไม่เป็นที่ ยังเกะกะขวางทางอีกด้วยอะ
ดูสิสะดุดล้มสกปรกไปหมดเลยเนี่ยเห็นมะ
การเก็บจานชามและสิ่งของ เป็นวินัยและการจัดระเบียบให้เรียบร้อย ยิ่งถ้าไปกินข้าวในสถานที่สาธารณะด้วยนะ เราก็ควรจะเก็บจานชามของตัวเองให้เข้าที่เข้าทางในที่ที่เขาจัดเอาไว้ให้ เพื่อให้สะดวกต่อการนำไปทำความสะอาด มีพื้นที่ให้คนอื่นๆได้ใช้ต่อจากเรา และช่วยรักษาความสะอาดในพื้นที่ส่วนรวมด้วยและที่สำคัญนะ เป็นหน้าที่ที่เราควรทำเพื่อตัวเองและสังคมรอบตัวเราด้วย
จริงด้วยครับ
อย่ามัวแต่คุยกันอยู่เลยครับ
ฮะ
มาช่วยโชคก่อนดีกว่าโชคกลัวเชื้อโรคครับ
โอ้ อ้าวโอ้
เอ๊ะดูรู้ไหมคนดี เด็กดีต้องเป็นยังไง เอ๊ะเอ๊ะบอกยายที เด็กดีต้องเป็นยังไง
หน้าที่ต้องรู้โดยพัน มันเพียรเรียนดีขยัน ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานเอื้อเฟื้อแบ่งปันและทำความดี
ต่อไปเข้าใจผู้อื่นหยิบยื่นใจเข้าใจเรา สังคมไม่มีความเศร้า เพราะเรารู้จักตัวเองโตไปเข้าใจผู้อื่นหยิบยื่นใจเข้าใจเรา สังคมไม่มีความเศร้า เพราะเรารู้จักตัวเอง เอ๊ะดูรู้ไหมคนดี เด็กดีต้องเป็นยังไง เอ๊ะเอ๊ะบอกยายที เด็กดีต้องเป็นยังไง
หน้าที่ต้องรู้โดยพัน มันเพียรเรียนดีขยัน ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานเอื้อเฟื้อแบ่งปันและทำความดี <laughs>